สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ ยี่สิบสาม แล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องคำพูดค่ะ เพราะว่าคำพูดค่ะคือพลังงาน ถ้าเพื่อนๆเลือกคำพูดที่บวก เขาก็จะเป็นพลังงานบวก ถ้าเพื่อนๆเลือกคำพูดพลังงานลบ เขาก็จะให้พลังงานลบๆอะค่ะ ทีเนี้ยในบางกรณีอะค่ะ อย่างเช่นถ้าเราอะมีคนที่เรารักอะค่ะ เขาไม่สบายหรือว่าเขาต้องเผชิญปัญหาที่ไม่มีความสุขณตอนนั้นนะคะ เราก็อยากเห็นคนรักของเราอะมีสุขภาพแข็งแรงใช่ไหมคะ อยากเห็นเขาประสบความสำเร็จ อยากเห็นเขามีความสุข และทีเนี้ยกับการที่เราอะค่ะฝึกสิ่งนี้มา ฉะนั้นอะสิ่งที่เราทำได้อะค่ะ คือเรามีสติมากพอที่จะเลือกคำพูด และคำพูดสิ่งนั้นนะคะ มันก็สามารถยกระดับจิตใจเขาขึ้นมาได้ ในกรณีที่บางทีอะค่ะ เขาอาจจะรู้สึกไม่ดี หรือต้องผจญกับสิ่งที่เขาป่วยอยู่ณตอนนั้น แล้วเวลาที่เราถามหรือเราเข้าไปหาเขาอะค่ะ ถ้าเราเลือกที่จะถามเขาว่า วันนี้อาการเป็นยังไงบ้าง ปวดตรงไหน เจ็บตรงไหน ทีเนี้ยสมองของเขาอะค่ะ ก็จะหาในสิ่งที่เจ็บปวด หรือหาในสิ่งที่เป็นปัญหาและเอามาตอบเรา ทีนี้ถ้าเพื่อนๆเลือกคำถามใหม่ วันนี้จะกินอะไรดี อากาศดีจังเลยวันนี้ เอ๊ะ วันนี้มีรายการอะไรน่าสนุกที่เราจะมาดูด้วยกัน เวลาที่เพื่อนๆถามคำถามสิ่งนี้ไปค่ะ จากการที่เขาเนี่ยครุ่นคิดกับปัญหาของเขา มันทำให้เขาดึงจิตของเขาน่ะออกมา แล้วมาหาคำตอบเพื่อที่จะตอบเราอะค่ะ ว่า เอ๊ะ เออ วันนี้ดูรายการนี้ดีกว่า เออ อยากเอา เออ กินอันนี้ดีกว่า เออ ใช่ อากาศดีจริงๆ เรานะคะ ฝึกฝนกันมาพอสมควรแล้ว ก็เข้าสู่วันที่ ยี่สิบสาม แล้ว แล้วโอก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนะคะ คงมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากวันแรกแน่นอน อันนี้คือขอการันตี แล้วหลังจากนั้นนะคะ เวลาที่คนข้างๆเราเนี่ย บางทีเนี่ยนะคะ เขาอาจจะยังรู้สึกขุ่นมัว หรืออาจจะรู้สึกไม่ดีอะค่ะ เราอะค่ะ ยังสามารถช่วยดึงเขาอะขึ้นมาได้ด้วยคำพูดของเรา เพราะว่าเราอะฝึกมา แล้วเราอะก็มีภูมิต้านทานมาพอสมควร ฉะนั้นนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ เลือกคำพูด คำพูดที่เพื่อนๆเลือกมาค่ะ ตัวเพื่อนๆเองอะก็รู้สึกดีเป็นคนแรก และเมื่อเรารู้สึกดีแล้วอะค่ะ เราก็จะแบ่งปันคนรอบข้างให้เขารู้สึกดีตามกับเราด้วย ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย